สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวที่สืบเนื่องมาจากการปะทะกันระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานซึ่งยืดเยื้อมาหลายวันแล้วนะครับ โดยตอนนี้ครับสถานการณ์เนี่ยลุกลามบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่ามีข่าวจากอาเซอร์ไบจานนะครับว่าทางอาร์เมเนียเนี่ยโจมตีเมืองใหญ่ของอาเซอร์ไบจานที่อยู่ห่างจากพื้นที่ความขัดแย้ง โดยทางอาเซอร์ไบจานนะครับได้ออกมาบอกว่าอาร์เมเนียเนี่ยได้โจมตีเมืองใหญ่อย่างเมืองกานจา และก็เมืองมินกาเชวี ด้วยขีปนาวุธ โดยเมืองกานจานะครับเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนหลายแสนคน และถือเป็นเมืองใหญ่อันดับที่สองของประเทศ และก็อยู่ห่างจากสเตปานาเกิร์ตเมืองเอกของนากอร์โนคาราบักถึงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร เช่นเดียวกับเมืองมินกาเชวี จากการปะทะกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายร้อยคน นับเป็นการลุกลามครั้งใหญ่ที่สุดในความขัดแย้งเกี่ยวกับนากอร์โนคาราบักซึ่งเป็นดินแดนนะครับที่อยู่ในเขตของอาเซอร์ไบจาน แต่ถูกควบคุมโดยกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาวอาร์เมเนียที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอาร์เมเนียเอง เมื่อวานครับอาเซอร์ไบจานเนี่ยได้เปิดเผยภาพอาคารที่เสียหาย และเรียกมันว่าเป็นผลลัพธ์จากการโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่ของอาร์เมเนียต่อพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นในเมืองกานจา ต่อมาครับในช่วงเย็นก็มีการเปิดเผยว่าอาร์เมเนียเนี่ยโจมตีเมืองมินกาเชวี ซึ่งเป็นที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำและโรงไฟฟ้าสำคัญด้วยขีปนาวุธ โดยทางอาร์เมเนียครับได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีการยิงจากอาร์เมเนียไปยังฝั่งอาเซอร์ไบจาน และเรียกการกล่าวหาว่าเป็นการชักกระตุกอย่างหมดหวังของฝั่งอาเซอร์ไบจาน ต่อมาครับผู้นำของนากอร์โนคาราบักได้เผยว่ามีการสั่งให้โจมตีเพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารในการจาด้วยจรวด ต่อมาก็มีคำสั่งให้หยุดโจมตีเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บของพลเรือน และก็ต่อมาครับก็มีการบอกกับสื่อของอาร์เมเนียว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่นากอร์โนคาราบักจะไปโจมตีเป้าหมายที่มินกาเชวี ทางด้านอาเซอร์ไบจานครับบอกว่าเป้าหมายทางทหารในการจาไม่รับความเสียหายแต่อย่างใด แต่ความเสียหายเกิดกับโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน โดยมีพลเรือนเสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งราย และก็บาดเจ็บอีก สามสิบสอง คน โครงสร้างพื้นฐานในมินกาเชวีไม่รับการเสียหาย แต่มีพลเรือนนะครับได้รับบาดเจ็บ โดยกระทรวงกลาโหมของอาเซอร์ไบจานนะครับบอกว่าการเปิดฉากยิงดินแดนของอาเซอร์ไบจานจากฝั่งอาร์เมเนียเป็นการยั่วยุอย่างชัดเจน และขยายขอบเขตของการสู้รบ ขณะเดียวกันครับอาร์เมเนียก็กล่าวหาว่าอาเซอร์ไบจานที่โจมตีเมือง สเตปานาเกิร์ตโดยพุ่งเป้าโจมตีพลเรือน ส่วนผู้นำของนากาโนคาราบักครับก็บอกว่าเพื่อเป็นการตอบโต้กองกำลังของเขาจะโจมตีสถานที่ทางทหารที่ตั้งอยู่ถาวรในเมืองใหญ่ๆของอาเซอร์ไบจาน ขณะที่อาเซอร์ไบจานครับปฏิเสธข้อกล่าวหาว่ามีเป้าหมายโจมตีพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน ในส่วนของประธานาธิบดีอินฮามอาลีเยฟของอาเซอร์ไบจานนะครับเขาเนี่ยได้ระบุเมื่อวานว่าทหารของพวกเขาได้ปลดปล่อยเมืองจาบายิวและหมู่บ้านรอบๆอีกหลายแห่งนะครับจากการยึดครองของฝ่ายนากาโนคาราบัก แต่ฝ่ายนากาโนคาราบักครับปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงและกองกำลังของเขาควบคุมสถานการณ์ได้ทุกทิศทางด้านกองกำลังของนากาโนคาราบักนะครับได้เปิดเผยว่าทหารของพวกเขาเกือบสองร้อยนายเสียชีวิตและก็มีพลเรือนเสียชีวิตไปแล้วสิบแปดรายและก็บาดเจ็บอีกกว่าเก้าสิบคนส่วนทางอาเซอร์ไบจานนะครับไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการสูญเสียทางทหารของพวกเขาแต่บอกว่ามีพลเรือนเสียชีวิตยี่สิบสี่คนและก็อีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บโดยหลายฝ่ายนะครับออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงแต่ประธานาธิบดีอาริเยฟตอกย้ำว่าการถอนตัวของอาร์เมเนียจากนากอร์โนคาราบักเป็นเงื่อนไขเดียวที่จะยุติการต่อสู้ฝ่ายอาร์เมเนียกล่าวหาว่าตุรกีนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยนายกรัฐมนตรีของอาร์เมเนียครับจึงบอกว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตุรกีออกไปจากคอเคซัสตอนใต้โดยทางฝ่ายนากอร์โนคาราบักนะครับบอกว่าเนื่องจากอาเซอร์ไบจานเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับทหารรับจ้างนั่นหมายความว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับทำให้อาร์เมเนียเนี่ยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการย้ายนะครับการปฏิบัติการไปยังดินแดนทั้งหมดของอาเซอร์ไบจานเพื่อกวาดล้างทหารรับจ้างนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับของสถานการณ์การปะทะกันระหว่างอาร์เมเนียและก็อาเซอร์ไบจานซึ่งตอนนี้นะครับทางอาเซอร์ไบจานเนี่ยได้ออกมาบอกว่าทางอาร์เมเนียเริ่มใช้ขีปนาวุธนะครับยิงใส่เมืองที่อยู่ห่างจากเขตพื้นที่ที่มีการปะทะกันโดยเป้าหมายก็คือฐานทัพของกองทัพอาเซอร์ไบจานตามเมืองต่างๆแต่ส่วนใหญ่นะครับตกอยู่ที่บ้านของพลเรือนแต่ทางอาร์เมเนียก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้เป็นคนยิงส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนั้นนะครับเราค่อยมาอัปเดตอีกทีนึง หากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ